ให้ละเด้อธูปปู่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าผู้ใดพาไม่เห็นคลิปนี้ถือว่าเขามีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ถือสามตัวตรงๆอาจารย์กำลังจุดสามตัวตรงๆเข้าไปเบิ่งพร้อมกันพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยสวัสดี เอฟ ซี ทางเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวออนอตสิทธิ์ปู่ใหญ่เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน วันนี้เป็นวันดีอาจารย์เข้ามาจุดธูปปู่งวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญร่วมกันใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับวันนี้ฤกษ์ดีครับอาจารย์ก็จะเข้ามาจุดธูปขอพรนะครับหลังจากที่อาจารย์เงียบหน้าหายตาไปนานเมื่อช่วงเช้าอาจารย์ลงคลิปไปปรากฏว่ายอดวิวสูงมากเป็นล้านเลยต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่คิดถึงและรอปกติออกปุ๊บอาจารย์ปล่อยปั๊บงวดนี้ทุกคนคงงงว่าเอ้าหวยออกแล้วอาจารย์กูหายไปไหนว่าตั้งสิบวันเก้าวันจริงๆรอฤกษ์รอชัยครับปู่บอกให้ปล่อยหลังวันที่เก้านะครับเพราะว่าปีนี้มันเป็นปีใหม่ปล่อยหลังวันที่เก้าเพราะเราจะก้าวผ่านไปด้วยกันส่วนงวดเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกครับเป็นงวดสองมกรางวดประเดิมปีใหม่ ผมบอกว่าเราจะเริ่มต้นด้วยศูนย์ผมก็เลยให้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ตัวเน้นผมคือศูนย์เจ็ด แล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดปรากฏว่าเลขที่ออก ศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เรามานะครับแต่ไปอยู่คู่หน้าเป็นคู่โต๊ดแต่ถ้าอยู่คู่หลังผมบอกไว้เลยว่า รวยแต่ว่า ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ก็เข้านะครับ ก็นับหนึ่งได้เต็มตัวสำหรับปีใหม่ถือว่าเปิดตัวได้สวยแล้วสิบเจ็ดมกรานี่ถ้าทุกคนจำได้เป็นงวดที่อาจารย์นอตตี้ดังที่สุดเมื่อสองปีที่แล้วใครจำได้บ้างงวดนั้นผมบอกว่าไง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าปีนี้เป็นปีของปู่บริวารก็คือเจ็ดเก้า เจ็ดเก้างวดนั้นออกเก้า เจ็ดเก้าถูกสามตัวได้คนละหลายแสนหลายล้านกันใครจำได้บ้างคอมเมนต์หน่อยถูกกับผมไหมงวดนั้นนั่นแหละ งวดสร้างประวัติศาสตร์ของผมแล้วเนี่ยจะครบรอบสิบเจ็ดมกราก่อนก่อนที่เก้าเจ็ดเก้าจะเข้าก็เข้าแบบนี้แหละเข้าคู่โต๊ดแบบนี้แหละแล้วงวดต่อมาเราก็ถูกสามตัวกันโหดังเปี้ยงเลย ปีนี้เหมือนกันปีนี้เป็นปีม้า อาจารย์นอตตี้ชื่อนี้จะกลับมาสะเทือนทั้งแผ่นดินให้คนซารอบโลกพี่น้องพร้อมกลับมาแล้วงวดเมื่อกี้ก็นับศูนย์แล้ว เป็นหนึ่งแล้วเริ่มที่ศูนย์ก็ให้ศูนย์ก็เข้าศูนย์นะครับออกศูนย์หก มีคนบอกว่าไม่ใกล้ไม่ใกล้ยังไงผมให้ศูนย์เจ็ดออกศูนย์หกว่าใกล้บ้านเจ้าตีนะครับ <laughs> เออนะครับอ่ะส่วนงวดนี้สิบเจ็ดมกราคมผมมีความมั่นใจนะ ปูปูบอกให้ผมเนี่ยพูดให้เหมือนเดิมให้มีความมั่นใจอย่าไปแคร์สังคมมากแคร์สังคมคืออะไรเวลาผมพูดแล้วคนก็หาว่าผมคุยใหญ่คุยโม้อะไรอย่างเงี้ยคุยโตคำพูดแบบมากมายแต่ไม่ใช่ครับการที่พูดด้วยความหนักแน่นความตั้งใจมันทำให้เลขเราเข้าเลขเราไม่เคลื่อนแต่ถ้าเราพูดโดยการถ่อมมากเกินไปมันทำให้ไม่มีความมั่นใจพลังมันไม่เกิดพอพลังมันไม่เกิดเลขไม่เข้าอันนี้ต้องบอกก่อนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้แต่นี้ผมพูดในด้านถึงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็แนวทางย้ำเป็นเพียงความชอบความเชื่อส่วนบุคคล ตัวผมเองไม่สามารถอย่างรู้ได้ว่าเลขออกอะไรฉะนั้น เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็ย้ำอีกครั้งเพจจริงไม่มีขายหวยไม่มีปักเว็บพนันถ้าใครเคยบอกว่าซื้อหวยกับผมคุณโดนมิจฉาชีพเขาเอารูปผมไปใช้ฉะนั้นอย่าไปซื้อกับมันครับผมไม่มีเว็บพนันไม่มีบ้านหวยฟังแล้วก็จำนำไปใช้นะครับ วันนี้มันอาจจ่ายคุณอยู่วันหน้ามันโกงคุณแน่นอนเพราะมันไม่ใช่อาจารย์นอตตี้ตัวจริงครับ อ่า ตัวจริงต้องหล่อเท่านั้น <laughs> อันนี้ไม่น่าจะใช่แล้วแหละอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนำธูปมาจุดนะ ก็ลงคลิปไปปรากฏว่าผลตอบรับดีมากคนดูเยอะเลยโอ้โหขอบคุณเพราะว่าผมไม่ได้ปล่อยปุ๊บใช่ไหมผมพักไง ก็ผม มันก็ถือว่าเข้านะงวดเมื่อกี้ก็นับหนึ่งแล้วผมก็ปกติก็ปล่อยปุ๊บเลยอันนี้ผมก็ยังไม่ปล่อยปั๊บตอนแรกผมว่าจะปล่อยปุ๊บนั่นแหละแต่คิดไปคิดมาโอ้ยปล่อยปั๊บดีกว่า <laughs> เฮ้ยอันนี้อันนี้เริ่มมั่วแล้วนะครับอ่ะหยอกหยอกก็ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีปีใหม่พี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็ขออวยพรให้ในวาระปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง นะครับโรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะครับการงานการเงินก็ดีชีวิตก็ดีพบเจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆทำอะไรก็ค้าขึ้นถูกหวยเด้อผู้ใดบ่ถือเลขมาทั้งปีปีนี้ขอให้ถือถือจนบ่มีหม่องเก็บเงินเด้อให้รวยล้นฟ้าให้ถือรางวัลที่หนึ่งสาธุเอาครับบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ขอพรกับองค์ปู่องค์ดำแสนหลีจันทานะครับวันนี้อากาศตอนนี้ผมบอกเลยว่าหนาวประมาณตอนนี้ กี่องศาเนี่ย เจ้าองศาคือ
น่าจะประมาณยี่สิบน่าจะเลขสิบสองเลยมั้ย
ยี่สิบเอ็ดองศา
ยี่สิบเอ็ดองศา
ตอนนี้ครับยี่สิบเอ็ดองศาแต่ว่าต่ำสุดคือสิบองศา นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเสี่ยงโชคก่อนที่เราจะไปจุดธูปผมขอจับล้วงไหกับปู่ก่อนอธิษฐานจิตด้วยกันผมขอล้วงมาสามลูกนะครับ เขาเรียกว่าล้วงไข่นะ ดูนะผมจะล้วงไข่แล้วใครชอบล้วงไข่มาดูนะครับ เฮ้ยหยิบขึ้นมาสามลูกเดี๋ยวเรา เออใครชอบล้วงไข่มาดูนะครับ โอ้มีแต่คนชอบเอาเป็นอะไรนี่ สอง หก ห้าครับอือหือ สองหกห้าทุกคน ล้วงไข่ได้สองหกห้า ล้วงไข่ได้สองหกห้าครับ อืมเดี๋ยวเราไปจุดธูปก่อนบอกปู่แล้วก็ขอพร อู้หนาวพี่น้องหนาวอีหลี ซื้อที่จุดมาใหม่ เอามันคือเป็นมั่วๆเดี๋ยวขอเซ็ตกล้องก่อน นี่ซื้อที่จุดมาใหม่ทุกคน โอ้สบายแล้วแต่ก่อนมามาเวลาเรามานี่เราต้องได้ไต้เทียนเราตอนนั้น ได้ไต้เทียนจุดเอา <laughs> ไต้เทียน <laughs> รู้จักว่าไต้เทียนมูเจ้าอะ เนี่ยพอซื้อที่จุดมาใหม่วันนี้ สบายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะจุดด้วยความสบายใจ หนาวไหมทุกคน ที่อีสานหนาวมากเลยขอบคุณที่คิดถึงกันนะครับผมลงคลิปไปผมไม่นึกว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้ผมนึกว่าลืมกันไปแล้วเพราะผมไม่ทำคลิปเลยงวดที่แล้ว ผมไปน้ำปีใหม่เลยพี่น้องผมเลยไม่ได้เฮ็ดคลิปเลยอืมอ่ะเดี๋ยวเรามากราบขอพรปู่สักนิดหนึ่งกันนะครับหนาวกันหนาวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมเอาของลงก่อนหนาวไล่เหมือนละละแว่นค่อยเอาเก้าอี้กันพี่น้องเขาคือเอิ้นเก้าอี้ว่ามันคือมีตัวเดียว
เกียร์เตาเราอยู่เดียวกันก็ตาย
แมนแมนเจ๊เตาอายุสมัยเจ๊ตูบางเต๋าเดี๋ยวเขาขอพรนะครับอ่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริตวานะเมตังสเมตาวทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตเตจันตาริเควิมาเนทีเบลเทจคาเมตุรุวนะคะเนเคหาวตุเมเขเตภุมมาเจยันตุเทวาชลทละวิสเมยขคันธวนาคาติทันตาสนิเกยังมุนิวาราวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโรยหันตาธัมมสวนกาโรยหันตาธัมมสวนกาโรยหันตาธัมมสวนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนหลีจันทานาคราวิสิเทวาปูเชมิทุติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนหลีจันทานาคราวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนหลีจันทานาคราวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาราโพปิโยนาคขันธปริตังสาธุสาธุปูมินีลูกอาจารย์นอตตี้นายณัฐพงษ์สูพิษบอกชื่อนามสกุลตัวเองครับอยู่บ้านเลขที่อะไรบอกปู่พูดอีสานได้พูดลูกได้เข้ามากราบขอโชคขอลาภปู่แล้วก็มากราบสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการนะปู่เด้อสวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าสำหรับงวดที่ผ่านมาลูกไม่ได้เข้ามาลุ้นหวยแต่ว่าเลขของเฮาน่ะเข้าที่ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เจ็ดศูนย์นี่ก็เข้าตะปูตะไปอยู่คู่หน้าคู่โตดงวดนี้ลูกว่าอยากได้คู่โตดลูกอยากได้อยู่คู่หลังทั้งสองตัวล่างทั้งสามตัวบนปู่จัดให้ลูกได้บ่เพราะว่าปีนี้เป็นการเริ่มใหม่เป็นปีใหม่เขาเริ่มต้นในศูนย์งวดเมื่อกี้เขาให้ศูนย์กับเขาเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วสิบเจ็ดมกราคมเขาเคยสั่งชื่อเสียงมีเสียงระดับประเทศเมื่อสองปีที่แล้วตอนเก้าเจ็ดเก้าปีนี้ลูกเขามาขอปูทั้งมาจุดธูปธูปนี่เป็นธูปมงคลธูปตัวเลขที่จุดออกมาแล้วได้ทั้งสามตัวบนได้ทั้งสองตัวล่างที่ปู่จะเมตตาในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเขาออกวันที่สิบเจ็ดนะปู่เด้อขอให้งวดนี้เป็นงวดที่สั่งชื่อเสียงคือจังปีนั่นให้ลูกในเด้อลูกพร้อมแล้วที่จะกลับมาดังกลับมาให้คนซารอบโลกเด้อปู่เด้อ เลขของลูกสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าซื้อยังก็ได้ขอให้มีสามซื้อยังก็ได้ขอให้มีสาม สามเจ็ด สามห้า เจ็ดห้า สามหก สามเจ็ด สามห้า เจ็ดห้า สามหก สามเจ็ด สามห้า เจ็ดห้า สามหก สามโตสามเจ็ดห้า สามเจ็ดหก สามเจ็ดห้า สามเจ็ดหกเม็ดเดียวตัวเดียวมาคักสามเจ็ดเจ็ดสาม ขอให้มาในรางก่อนในเลขที่ลูกกล่าวมานี่เท่านั้นส่วนบนขอให้มาสามเจ็ดห้าหรือสามเจ็ดหกในเลขที่ลูกกล่าวมานี่เท่านั้นเด้อปู่เด้อส่วนธูปอยากให้ขึ้นมาตรงกันแห่งดีมันสิได้ซื้อง่ายหรือปู่เมตตาตัวใดก็ขึ้นมาให้เบิ่งในเด้อองค์ปู่เวทองค์ยามณีจันทาบอกปู่นำในเด้อถ้าสำเร็จลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกคีวุฒ ถวายปู่องค์ดำองค์ปู่เวทองค์ยามณีจันทา พร้อมทั้งมาล่ำแก้บนถวายแต่งชุดไหมไทยมาถวายเด้อปู่เด้อตามมือนั้นลูกอาจจะไม่ได้มาลุ้นเลขน้ำพอลูกพาลูกไปเที่ยวระยองลูกอาจจะลุ้นอยู่ทางพุ่นแต่ว่าขอบารมีเดี๋ยวจะให้ไอ้เบ้าทางมาจุดธูปบอกให้ปู่ซอยเมตตาได้เอาทั้งสี่ดีกว่าปู่ มันมาในหัวมันมาในหัว ถ้าสำเร็จลูกซื้อผลไม้เก้าอย่างเก้าชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกเก้าชุดถวายปู่องค์ดำปู่เวทองค์ยามณีจันทาให้ออกตัวเจาะเท่านั้นละมาในรางก่อนสามเจ็ด สามห้า เจ็ดห้า สามหกตัวใดก็ได้สี่คู่นี้เท่านั้น สามตัวบนด้วยยิ่งดีสามเจ็ดห้า สามเจ็ดหก สองคู่นี้เท่านั้น ให้ปู่เมตตาให้ลูกจันให้ลูกได้บ่ลูกกลับมาแต่ระยองลูกก็สิมาแต่งตัวเป็นไหมไทยล่ำถวายเด้อเอ้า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 ให้เบิ่งเด้อปู่เด้อ ลูกศิษย์เพิ่นก็ยังศรัทธาขนาดเฮาหายไปขนาด เฮาลุ่มลุ่มดอนดอนเขาก็บ่เคยหนีไปเขาไปนำลูกมาได้นี่ ตอนแรกลูกก็บอกว่าโอ้ยผักสะกอนเนาะเศร้าเห็ดสะบ่เลขเนี่ยคนมันคือด่าหลายแท้ แต่เขากะบ่เคยท้อเขากะ มานำมาตามมาหลักมาหอมยังกดไลค์กดแชร์ยังคอมเมนต์ตอนนี้ก็ยังเบิ่งอยู่คือเก่าคนเบิ่งเป็นแสนคนเบิ่งเป็นล้านเจ็ดล้านสองเหมือนในปูคนหักก็มีคนแพง ก็หลายคนสั่งก็หลายคือกันไผหักเข้ากะตอบแทนเขาด้วยความที่เขามีศรัทธากันเขาถือเลขถือเบอร์น้ำเฮาให้เขามีโชคมีลาภหรือว่าให้เขาได้เป็นนายกเป็นอบตให้มีการงานที่ดีและตอบแทนเขาสิ่งที่เขาขอถ้าว่าได้เรื่องโชคก็ได้เรื่องสุขภาพว่าได้เรื่องสุขภาพก็ได้เรื่องนี้ยังไป เพราะเขาหักเขาส่วนคนบ่หักบ่ต้องให้หัวมันถึก แม่นมันเห็นอยู่กับบ่ให้มันซื้อ เนาะปูเนาะ แล้วลูกก็สิกลับมามีความมั่นใจว่าไผสิว่าลูกโม่ลูกคุยกับสร้างมันมันบ่ได้หาเขาให้เฮากินดอกขอให้เฮาหนักแน่นเฮาเฮ็ดเพื่อลูกศิษย์เฮาบ่เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อคนที่เขาบ่มักเฮาเฮาเกิดมาใช้ชีวิตในแบบของเฮาบ่ได้เกิดมาใช้ชีวิตให้ไผพอใจเนาะปู่เนาะ สามเจ็ด สามห้า เจ็ดห้า สามหกมาในรางก่อนสี่คู่นี้เท่านั้นปู่สิบเจ็ดมกราคมเดี๋ยวลูกจุดธูปเลยสาธุเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เว้าด้วยความหนักแน่นไว้สิว่าข่อยโม้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าคันข่อยบ่โม้มันก็บ่เข้าแหมเออผู้ใดบ่เชื่อก็ออกหนีพี่น้อง หลายคนก็ย่านอาจารย์ไปเถียงกับเขาอาจารย์ไม่ได้อยากด่ามันดอกซุ่มมันมาเหม็นนะ มันบ่มีเบียกซุ่มนั่นพี่น้องสิเว้าให้ฟังคันมันมีเบียกมันบ่มาด่าคนดอกมันด่าคนก็บ่แม่นปานมันดีได้พี่น้อง <laughs> มันก็บ่ดีคือกันคันมันดีบ่ด่าไผดอกถ้าบ่มักก็อย่าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะผมก็ปล่อยผ่านเด้อพี่น้องอ่ะอโหสิกรรมให้ทุกคนเด้อปีใหม่แล้วเริ่มใหม่ซะเด้อบักหลา อีหล่าที่มาด่าข่อยเด้อเอาเพื่อนเขาบักลาล่ะเขาเจ้าของเกิดมือว่านนี่ <laughs> เอาพี่น้อง สามตัวตรงๆ อ่ะให้ละเด้อธูปปู่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าผู้ใดพาไม่เห็นคลิปนี้ถือว่าเขามีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ถือสามตัวตรงๆอาจารย์กำลังจุดสามตัวตรงๆเขาไปเบิ่งพร้อมกันพี่น้อง ไฟซื้อมาใหม่โคตรดีเลย <laughs> สำบายเลยเกิดบัดนี้ ตะกี้นะ อ่าพี่น้อง ผมจุดธูปก่อนพี่น้องเบิ่งเอา ให้เหลือเด้อธูปปู่โค้งสุดท้ายสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าผู้ใดกดไลค์กดแชร์ถือรางวัลที่หนึ่งสาธุสาธุสาธุ เอาพี่น้องอาจารย์กำลังจุดธูปเด้อพี่น้องกระทารุ่นไปพร้อมกัน มื้อนี้อากาศก็หนาวเย็นนะครับหนาวคักตอนนี้ยี่สิบเอ็ดองศา ปีใหม่ก็จัดให้ปู่แล้วขอบคุณทุกคนที่มาไหว้ปู่ปีใหม่ปีนี้คนกะ บ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่าก็มาเรื่อยๆนะครับ กะคาดว่าเนาะคันเฮาถืองวดนี้เด้อผู้ใดถือสามตัวตรงเด้อฟังผมเด้อ ผู้ใดถือสามตัวตรงได้เงินหลายๆนะ มาไหว้ปู่ซะเด้อเอาผลไม้มานำ เข้าใจบ่พี่น้องรักษาสัจจะนำ เออคันถือหลายเด้ก็บอกปู่ตัวโอ้ยถือจักแสนสิไปหาดอกวางสิ เพราะแม่นถือห้าบาทก็สิมาได้หมู่เจ้าน่ะ เออคันมาบ่ได้ก็อยากซอยขนามค่าไฟก็จังทักมาที่ไลน์แท้อย่าไปหาโอนให้มิจฉาชีพเด้อนี่ ไอ ดี ไลน์อาจารย์อาจารย์เอาให้เบิ่ง นี่ ให้ลูกให้หลานจดไว้หรือว่าแคปไว้นี่ เนี่ยเข้าไปในไลน์เจ้าของเนี่ย ใส่บักเอมีหัวเนี่ยเขาเอื้อน add กดเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี แล้วก็ add ต้องมี at เสมอถ้าบ่มีกรอกต้นนี้อะไรมันบ่ขึ้นเลขห้าเลขสามเลขหก ตัว G น้อยสองตัวตัว K ตัว X ตัว T กดขึ้นไปมันจะซื้อว่าอาจารย์นอตตี้ไลน์จริงหลดแล้วก็สังเกตที่มีเลขบัญชีบจกนอตตี้ตะกูปไปบูชาก็ได้บูชาเสือก็ได้บูชาธูปก็ได้เอาไปจุดนี่ธูปนี่ร้อยเก้าเก้าส่งฟรีพร้อมได้คาถาพร้อมบูชาเสร็จบ่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลรุ่นใดก็ตามสิได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์นอตตี้กลุ่มแท้ กลุ่ม วี ไอ พี มันมีข้อดีมองใด จะเข้าว่าเข้าก็ได้เด้ออันนี้สำหรับคนที่บูชาอาจารย์จะให้เข้าฟรี ก็คือมันสิมีเลขพวกหุ้นต่างๆมีห้าน้อยลงก่อนเวลาบ่ต้องมาถ่าหน้าเฟซหน้าเฟซเทียสิลงกับคำแล้วลังเสือสื่อบ่ทันในกลุ่มจะมีแอดมินคอยเบิงคอยส่งเลขคอยรายงานผลให้ อ่า มันก็ดีจังนึงครับกลุ่มวีน่ะพี่น้องแต่ว่าผู้ใดบ่เข้าบ่ได้บูชาหยังกะถ่าอยู่หน้าเฟซก็แจกฟรีคือเก่าแต่ว่าผู้ใดอยากบูชาแล้วก็ให้สิทธิพิเศษก็เข้าไปนะครับก็ฮักทุกคนท่อกันล่ะแม่นบ่เข้าก็แจกอยู่แต่ว่าผู้ใดอยากเข้าก็จังไปบูชาไปบูชาธูปบูชาเสื้อที่ยังก็ไปถามแอดมินเอาที่ไลน์นี่นะครับส่วนเพจอาจารย์นะตอนนี้ออ่างเนี่ยออ่างนี่ใส่จุดน้ำนี่น็อตเว้นวรรคสิทธิ์ปู่ใหญ่ตอนนี้ผู้ที่ตามตะกี้มันหกแสนกว่าเดี๋ยวนี้มันล้านสองแล้วเด้อก็ไปกดติดตามน้ำเนี่ยไปกดติดตามเอา เพจจริงบ่มีเว็บพนันบางเทื่อไปกดติดตามเพจจริงเวลาคอมเมนต์ก็อ่านดีๆใครมีเว็บพนันอย่าไปเชื่อ ส่วน Facebook กันนี่ณัฐพงศ์สุภพินี่ตอนนี้ก็หกแสนเจ็ดแหละมีเครื่องหมายถือพร้อมนะพี่น้องเออเข้าไปกดติดตามเอาหรือตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวก็ได้ YouTube กับอาจารย์น็อตตี้พารวย นะครับหลายคนก็อยากเข้ากลุ่มแท้ไปอยู่แต่กลุ่มปลอมในกลุ่มปลอมเขาก็ส่งแต่เลขให้ซื้อ เออกลุ่มแท้มันก็ดีอย่างนึงล่ะพี่น้องมันมีเลขหลายแล้วก็ มันลงไว้มีแอดมินคอยดูแลนะครับบ่ต้องเลื่อนหาลังเทื่อก็หาบ่เห็นนั่นแหละผู้ใดอยากเข้าก็ตามไลน์นั่นแหละ อ่า โอ้ยหนาวพี่น้องเว้าไปเว้ามาแล้วก็หนาวอู้ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ยังหักยังมั่นคง งวดเมื่อกี้ผู้ใดถึงแน่ผู้ใดหลุดก็จังถึกดอก ส่วนมากก็เสียดายเจ็ดศูนย์บางมูเจ้าอย่าไปเสียดายเดี๋ยวงวดนี้เขาถึกไหม ผมเชื่อเลยงวดนี้อันนี้ความคิดผมนะปู่บอกให้ผมบอกด้วยความมั่นใจผมว่าลางมันที่ออกสามเจ็ดนะ ผมคิดได้เนี่ยผมคิดเอาเองเนี่ยแต่ออกบอกบ่ฮู้ดอก แต่ผมคิดว่ามันที่ออกสามเจ็ดลาง สามเจ็ดว่ะพี่น้อง สามเจ็ดส่วนบนเนี่ยผมว่ามันจะออก สามเจ็ดห้าบ่สามเจ็ดห้าหรือเจ็ดสามห้านี่แหละประมาณนี้พี่น้อง แต่ปีที่ผมดังมันออกเก้าเจ็ดเก้า เขาก็ซื้อสามเจ็ดเก้าติดไว้แน่ละหามันไปออกเจ็ดเก้าเนาะผมยานมันซ้ำร้อยนะ เฮ้เลขตัวแรกมาแล้วเป็นเลขหนึ่งพี่น้อง ฮะปู่สิให้นับ เริ่มต้นด้วยเก้าแรกตัวนี้อืม แต่ว่าผมว่าอันที่ออกสามเจ็ดเลยผมเห็น เห็นในนิมิตเลยหรือว่าอันที่ออก หนึ่งเจ็ดห้าหรือสามเจ็ดห้านี่แหละพี่น้องผมผมคือจังสั่นแหละแต่ว่าเลขเข้ากับสามเจ็ดเนาะปูเนาะลางบนน่าจะสามเจ็ดห้าประมาณนั้น ปูน่าจะให้ประมาณนั้น เอาผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เนี่ยล่ะ แชร์ซื่อๆบ่ได้เสียหยังหลายพี่น้องแชร์ไปโลด ผู้ใดฮักก็แชร์ ผู้ใดบ่ฮักก็อย่าแชร์ บ่ได้ว่ากันดอกบองนั้น แต่ว่าอาจารย์บ่ได้ให้เลขคนก็โอ้ยโทรนำว่าซั่นพี่น้องทักนำมื้อใดอาจารย์สิปล่อยน้อ ถืกบ่ถืกก็เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะฮักอาจารย์เพิ่นว่า เออ ถืกบ่ถืกก็เบิ่งคือเก่าฮักอาจารย์เด้ถ้าเลขนำอาจารย์อยู่ อาจารย์นอตตี้หายหน้าหายตาไปก็ เหงาเพิ่นว่า อ๋อผู้ใดมาเฮ็ดหยังในกลุ่มข่อยนี่ นะครับพี่น้องนั่นแหละก็กลับมาแล้วก็บ่ถิ่มบ่ปาดอกนะครับ ก็คือจังบอกนั่นแหละถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนกาช่วงเมื่อกี้ที่หายไปกับไปพักผ่อนอยากให้พี่น้องโฟกัสกับครอบครัวเพราะอันปีใหม่ผมเลยบ่ไลฟ์สดก็สิให้ผมมาไลฟ์สดมาเบิ่งอาจารย์อยู่อาจารย์ก็อยากให้เวลาให้ลูกให้ผัวให้ครอบครัวบ้างอย่าเบิ่งแตะเลขหลาย เนาะเฮาห่างกันสักพักนะครับแล้วก็กลับมาแล้วบัดนี้มาเบิ่งบัดนี้ว่างแล้วกดแชร์นำเบิ่งแล้วกดแชร์นำ คนสิได้เห็นนำนะครับ ให้มีโชคมีไส้บัดนี้สิ่งใดบ่ดีก็ให้มันออกไปเด้อมีแต่แนวดีๆมาเด้อบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวอาจารย์เบิ่งผลห้าน้อยก่อน มันออกยังล่ะ เบิ่งเลขธูปนำกันว่าตัวใดพี่น้องเด้อผู้ใดอ่ะก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ก่อนเข้าไปเบิ่งพร้อมกันครับ ทุกคนดูครับ ธูปปู่ที่เห็นตรงหน้าครับ หนึ่งสองเจ็ดป๊าดว่าเป็นหนึ่งสามเจ็ดบัตรแรกพี่น้อง หนึ่งสองเจ็ดถ้าจะแปลอีกตัวหนึ่งก็คือ ให้ทุกคนดูเอาแล้วกันนะครับธูปปู่ก็คือหนึ่งสองเจ็ด เจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ดครับพี่น้องตัดเหรียญหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดได้เลยเลขงามครับงวดนี้ถึงสิบ่ตรงกับใบแดง แต่กะเป็นเลขที่สวยงามที่จุดมาแล้วผมรู้สึกพอใจแล้วก็ชอบนะครับ หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเด้อธูปปู่เด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ถือเด้อสามตัวเด้อพี่น้องเอาก็เอาธูปปู่เข้าไปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกเด้อพี่น้องไปตัดเลนน้ำเด้อพี่น้องห้าหมานธูปปู่กับเขาดีดีดอกพี่น้องเด้อ ก็อย่างที่เห็นครับหนึ่งสองเจ็ดครับธูปปู่นะก็ใครเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับโอวิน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 ลูกไหวพี่น้องนั่นแหละบารมีปู่ครับพี่น้องเขาต้องว่าด้วยความมั่นใจแต่ถามว่าอาจารย์มัก อันใดมากกว่าอาจารย์ก็มักชุดใบแดงหลายกว่าเด้อปู่เด้ออุ่นพลังหนักเลยว่าติงก็ไม่ได้ มักชุดใบแดงหลายก็สามเจ็ด สามห้าเจ็ดห้าสามหกคอยมาในรางในสี่คูที่ลูกกามานี่เท่านั้น ส่วนบน อ่าสามเจ็ดห้าสามเจ็ดหกเด้อปูขันที่ทูบปูกับหนึ่งสองเจ็ดซ้ำนี่แหละปูไม่ต้องเอาหลายอู้หนักหนักพี่น้องมีความหนักแบบหนักเลยตอนนี้เหมือนอยู่ในน้ำอ่ะ พลังเหมือนอยู่ในน้ำเด้อปูเด้อบัดนี้เอ้า สหัสเนโตเทเวนโตทิปะจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทเวนโตทิปะจักขุงวิโสทายิ สหัสเนโตเทเวนโตทิปะจักขุงวิโสทายิเออพี่น้อง อ่ะอาจารย์นี่ทำความสะอาดให้ปูครับอ่ะ บัดนี้ขอให้ มีโชคมีลาภเด้อปู ให้คนได้มากราบมาไหว้หลังปีใหม่ก็อย่าลืมครับสัญญาถูกสองตัวถ้าถูกเยอะก็ค่อยมาไหว้ปู่หรือว่าถ้ามาไม่ได้อยากฝากทำบุญก็ที่ไลน์ที่อาจารย์ให้ไปก่อนหน้านี้นะครับนั่นแหละมาทำบุญที่นั่นถ้าอยากทำนะไม่ได้บังคับนะครับไม่ไม่เคยเรียกร้องอะไรให้ฟรีนะครับเนาะใครอยากได้ธูปอยากซื้อเสื้ออยากบูชาอะไรเข้ากลุ่มก็ทักมาที่ไลน์ที่อาจารย์บอกตอนต้นคลิปไป แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับเนาะเออทักมาอยากได้อีหยังก็ทักมาได้เข้ากลุ่มพร้อมพี่น้องเนี่ยเข้ากลุ่มก็มีห้าน้อยสิล่ะในกลุ่มเนาะ เที่ยงยัง ก็ขอให้โชคลาภปังๆนะส่วนใครถูกสามตัวงวดนี้ถ้าถูกเยอะ เจอกันที่สำนักมหาเลยมาลำด้วยกันเพราะว่าอาจารย์จะได้ไปลุ้นอยู่ระยอง เอฟ ซี ทางระยองระนองนะอย่า เอฟ ซี ทางระยอง ทางชลบุรีก็ไว้เจอกันเพราะวันนั้นจะไปลุ้นหวยวันที่สิบเจ็ดไปลุ้นหวยที่ระยองนะครับเออถ้าเรียกเข้าเรานัดกันไปที่ชายหาดแล้วก็ไปฉลองด้วยกันเนาะทุกคนเออก็ให้ปังๆได้พี่น้อง แต่ว่าผมก็คิดว่าเข่าอยู่ สามเจ็ดนี่ได้เห็น สามเจ็ดห้านี่ก็อาจจะได้เห็นเลยพี่น้อง ผมว่ามีสามกับเจ็ดนะงวดนี้เออปูจุดนี่มีเจ็ดไหมพ่ออ๋อนี่ไงนี่สามเจ็ดนั่นนี่ธูปปู่ดูยังไงรู้ไหมนี่ไงมันต้องแปล หนึ่งบวกสองเท่ากับสามข้างล่างเจ็ดสามเจ็ดต้นนี่ธูปปู่ปู เป็นไดตีใส่เลขเจ้าของพี่น้องนี่ เออสามเจ็ดแล้วพี่น้องกันตีจังสิอ่า เอาให้มันมาน้ำกันนะพี่น้องกดไลค์กดแชร์มื้อนี้อาจารย์กันสิกลับบ้านก็ตอนนี้ยี่สิบองศาพี่น้องหนาวหนาวยี่สิบองศานะครับขอบคุณทุกคนที่ยังรักยังดูคลิปนะครับถึงไม่มีอาจารย์นอตตี้ก็มีอาจารย์อื่นอยู่ดีถึงไม่มีอาจารย์นอตตี้พวกพี่ก็ไม่เลิกเล่นฉะนั้นใครที่ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเพราะงวดนี้ ข่อยสิได้ก้าวคำนี้แน่นอน บักไดดาคูเดี๋ยวเจอกันครับสิบเจ็ดมกราเดี๋ยวรู้จักครับอาจารย์นอตตี้ชื่อนี้จะกลับมาสะเทือนทั้งแผ่นดินสามเจ็ดรวยเฮ้ย